เฮ้ยผม gaz ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกจุดหาแมวทั้ง หก ตัวนะครับผมแล้วก็บอกจุดดราก้อนบอลทั้ง เจ็ด ลูกนะครับผมว่าแต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมในกิจกรรม Countdown Event นะครับสำหรับเกม Anime Rising นั่นเองนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค แล้วเราไปดูกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ เอ เอฟ เค ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็อีกนิดนึงก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับก็ฝากร้านชานมหวานเย็นไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ Anime Rising ที่กำลังจะเปิดในอีกสามวันนะครับผมหรือว่า map อื่นๆที่สามารถ gift ได้เนี่ยทางร้านก็รับ gift หมดเลยนะครับผมรวมถึงมีบริการรับฟาร์มผ่านเว็บไซต์แล้วก็จำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับผมโอเคนะครับผมมาพูดถึงเอ่อ quest Countdown Event สำหรับเกม Anime Rising กันนะครับซึ่งตอนนี้ผมทำไปเสร็จประมาณสาม quest แล้วนะครับผมซึ่ง quest ที่มันยากๆเนี่ยก็จะมีสอง quest ก็คือหา Dev Cat หรือว่าแมวของผู้พัฒนาเกมนะครับผมแล้วก็หาดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกนะครับแล้วก็อีกสาม quest จะเป็น quest ทำ damage เราก็แค่แบบว่าไปตีมอนภายใน map ให้แบบว่าถึง ห้าร้อย เอ็ม damage นะครับผมแล้วก็เสร็จ quest แล้วก็ได้เป็น Exclusive หรือว่าแบบว่าได้ตัวพิเศษนะครับผมตอนเปิดเกมจริงนั่นเองนะครับโอเคนั่นเราไป ไอ ดี ลองกันนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี หลักเนี่ยผมเอ่อมีครบหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพกันเดี๋ยวผมไป ไอ ดี ลองให้นะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันใน ไอ ดี ลองผมแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกไปแต่ละจุดเลยนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ Dev Cat หรือว่าแมวของ Dev เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับดราก้อนบอลในแต่ละลูกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมจะบอกแบบว่าควบคู่ไปเลยนะครับผมจะได้แบบว่าไปทีเดียวจบไม่ต้องวนหลายรอบนะครับผมโอเคมาเริ่มที่เอ่อตัวแรกนะครับผมจะอยู่ตรงใกล้ๆจุดเกิดเลยนะครับผมเป็นแบบว่าเจ้าของเกมก็คือ โอเทดมาร์กนะครับผมตรงนี้นะครับก็รับ quest มาก่อนนะครับผมปึ๊บพอรับมาเสร็จนะครับผมภารกิจของเราเนี่ยคือขึ้นไปบนตึกอันนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นทางนี้นะครับผมทางขวามือตรงนี้นะครับผมที่เป็นท่ออยู่นะก็ขึ้นไปฮึบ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 แล้วก็ปีนบันไดปีนบันได แล้วก็ขึ้นท่อแล้วก็กระโดดปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมซึ่งจุดแรกเนี่ยมันจะมี orb หนึ่งจุดก็คือตรงนี้นะครับผมอ่ะก็เก็บ orb หรือว่าดราก้อนบอลไปก่อนนะลูกแรกโบะแล้วก็แมวของโอเทดมาร์กนะครับผมจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมตรงระเบียงนะครับก็ลงมาแล้วก็เก็บแมวโอเทดมาร์กนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยนะครับตัวแรกนะครับผมก็จะประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับผมผมจะเอาที่มันใกล้สุดแล้วกันนะครับผมตัวที่สองก็คือจะเป็นวิสคอกนะครับซึ่งวิสคอกเนี่ยมันจะให้เรานะครับผมเล่นเขาวงกตเพราะงั้นเนี่ยอาจจะยากเล็กน้อยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ลองดูตามคลิปดูนะครับซึ่งจริงๆผมก็จำไม่ได้แหละเขาวงกตมันอาจจะแบบว่าเดินมั่วๆแต่ผมมีวิธีไล่เช็คอยู่นะครับ อ่าตัวตัวที่สองนะครับผมก็คือในตึกนี้เลยนะครับผมในตึกนี้จะสามารถเข้าได้นะครับ ซึ่งจะมี เอ็น พี ซี Wizcock อยู่นะครับผมอ่าก็รับ quest ของ Wizcock มานะครับแล้วก็เดินลงนี่เลยนะครับผมท่อข้างล่างบึ๊บลงมาโอเคพอเดินลงมาแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเดินตรงไปก่อนไม่ต้องเลี้ยวนะครับผมเพื่อไปเอาดราก้อนบอลลูกที่สองก่อนนะครับ ก็คือนี่นะครับผมเดินขวามาปุ๊บแล้วก็จะเจอที่มีกล่องนะครับผมคือถ้ามีที่มีกล่องเนี่ยคือถูกทางแล้วแล้วก็เก็บดราก้อนบอลลูกที่สองนะครับผมโอเคก็เก็บมานะครับแล้วก็กลับไปทางเดิมนะครับผมเพื่อไปหาแมวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องใช้ความแบบว่าเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าแบบว่ามันจะซับซ้อนนะครับผมแต่หลักการผมเนี่ยคือผมจะไล่เช็คขวานะครับผมก็คือขวาไหนเข้าได้จะเข้าขวาก่อนเสมอนะครับผมอ่ะก็ไล่เช็คขวาไปนะครับ เนี่ยขวาไหนเข้าได้ก็ไล่เช็คขวาสมมติถ้าตันก็กลับมาแล้วก็ไล่ขวาต่อนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ผมใช้วิธีเนี่ยในการหาได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้วิธีเนี่ยในการหาตอนแรกผมก็สุ่มเอานะครับ อ่าแล้วก็เดินขวาไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเจอทางสลับเนี่ยให้เราเลี้ยวขวาอ่าตามนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาเรื่อยๆปึ๊บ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 ก็เช็คขวานี่ก่อนไปได้ไหม รู้สึกว่าขวานี่จะตันหรือเปล่า อ่าเรียบร้อยนะครับผมขวานี่ไปได้สูตรก็คือไล่เช็คขวาให้เกลี้ยงนะครับผมก็ผ่านแล้วนะครับ ก็แมวของ Wisdom Cock ก็อยู่นี่นะครับผมก็ รับมาปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเสร็จตัวที่สองแล้วก็ดราก้อนบอลลูกที่สองนะครับผมโอเคเราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับโอเคนะครับผมตัวต่อมานะครับผมจะอยู่บนตึกนี้ให้เราเนี่ยเดินบนสะพานล่องหนนะครับผมอ่าตรงนี้เลยนะครับ บนตึกที่มีรูปปีกตรงนี้นะมันจะมีทางขึ้นอยู่ก็คือตรงบันไดตรงนี้นะครับผมก็เดินขึ้นไป โบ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  โอเคพอเราเดินขึ้นมาแล้วนะครับผมเราจะเจอ dev อีกคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่า เอ่อ Visual Alta นะครับผมก็คุยกับ dev ก่อนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับผมเดินบนแบบว่าสะพานล่องหนนะครับซึ่งหลักการนะครับผมเราจะสังเกตแบบว่าที่มันเป็นเหมือนกับออร่าวิบวิบวับวับนะครับผมแต่ว่าผมวิธีง่ายกว่านั้นนะครับผมเปิด setting ขึ้นมานะครับไปตรง setting นะครับผมจะมี movement mode นะครับผมก็ปรับเป็น click to move นะครับผมพอปรับเป็น click to move เสร็จนะครับผมให้เราเนี่ยคลิกบนตึกอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับผมปึ๊บ เนี่ยมันก็จะทำการเดินให้เราแบบว่าเอ่ออัตโนมัตินะครับผมอันนี้คือวิธีแบบว่า <laughs> วิธีวิธีโกงนะครับผมอ่ะซึ่งพอเดินมามาบนตึกแบบว่าเกือบลองเกือบแบบว่าเกือบชั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีดราก้อนบอลนะครับผมลูกที่สามอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เก็บมาลูกหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็แมวของเอ่อ Visual Alta อยู่บนสุดนะครับผมเราก็ต้องแบบว่าซูมกล้องขึ้นไปบนสุดนะครับผมแล้วก็กดคลิกเดินนะครับ <laughs> มันก็จะเดินบนสะพานล่องหนโดยอัตโนมัติให้เองนะครับผมก็ค่อนข้างโกงนะครับวิธีนี้ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมถึงข้างบนสุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีแมวของเอ่อ Visual Alta อยู่นะครับผมก็รับมาเป็นตัวที่สามนะครับผมแล้วก็ดราก้อนบอลก็อยู่เอ่อชั้นรองสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสามตัวแล้วตัวต่อไปนะครับผมก็คือตรงเคนนะครับซึ่งตรงเคนเนี่ยมันจะมีจุดแบบว่าแวะรับเขาเรียกว่าอะไรแวะเก็บดราก้อนบอลลูกที่สี่อยู่นะครับโอเคนะครับผมขั้นแรกก็ขึ้นมาบนนี้นะครับผมบนตึกตรงนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปบนเอ่อกำแพงไม่ใช่ครับขึ้นไปบนบันไดตรงนี้นะครับผมปึ๊บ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 ขึ้นไปอีกรอบนึง แล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปเคนนะครับผมมันจะมีดราก้อนบอลลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็โดดลงไปเก็บเลยนะครับผมลูกที่สี่เก็บมาปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราเก็บดราก้อนบอลแล้วแล้วก็กลับมาเดินบนสะพานไม้อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อไปตรงเคนนะครับ ก็ขึ้นมาเลยนะครับผม ปึ๊บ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  โอเคมาถึงเคนนะครับผมก็ขึ้นเคนไปนะครับผม แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับผมยืนอยู่บนนี้นะครับผมหนึ่งคนนะครับโอเคนะครับผมก็คุยกับเขานะครับเขาชื่อว่าคุคินะครับผมก็คุยไปนะครับซึ่งแมวของคุคินะครับผมจะอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ที่เคนกำลังแบบว่าถืออยู่นะครับผมก็โดดลงไปบนคอนเทนเนอร์นะครับผมเอา <laughs> เอาตกขึ้นใหม่ โอเคนะครับผมผมเนี่ยขี้เกียจขึ้นบนเคนใหม่ผมก็ลักไก่ทางนี้เลยแล้วกันนะครับผมบึ๊บเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยปรับเป็น shift lock หรือว่าแบบว่าล็อกหน้าจอเอาหรือว่ากระโดดแล้วก็แบบว่ากระโดดแล้วก็แบบกระโดดสองชั้นเพื่อเข้าก็ได้แต่นี้ผมเอาแบบว่าปลอดภัยโอเคเรียบร้อยนะครับพอเราเข้ามาในคอนเทนเนอร์ตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะมีแมวของคุคิอยู่นะครับผมหรือว่า Builder Kitty นะครับก็ทำการรับน้องมาเลยนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมตัวที่สี่นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าจะอยู่ตรงเอ่อเกือบเกือบสุด map นะครับผมบนตึกสูงๆตรงนี้นะครับผมก็วิ่งตามมาได้เลยนะครับ โอเคตัวที่ห้านะครับผมเราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ไปนะครับผมที่สูงๆตรงนี้นะครับเอ่อแล้วก็ไอจุดแมวจุดที่ห้าเนี่ยจะใกล้กับดราก้อนบอลจุดที่ห้าเช่นกันนะครับผมเอาขึ้นไปบนนี้นะครับผมก็จะมี เอ่อ dev อีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือ The Shonen One นะครับผมก็รับ quest ของ Shonen One โอเคนะครับผม quest ของ Shonen One นะครับผมคือให้ให้เราเนี่ยกระโดดบนแพลตฟอร์มนะครับผมซึ่งตรงนี้น่ะแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มมันจะห่างกันเกินไปนะครับผมให้เราแบบว่าดูดีๆนะครับผมบางบางแพลตฟอร์มมันจะเคลื่อนที่ได้นะครับผมก็รอมันเคลื่อนที่มาใกล้ๆกันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกระโดดนะครับพอเรากระโดดมาถึงตรงนี้แล้วถ้าจะเห็นแมวใช่ไหมครับให้เรากระโดดหนึ่งครั้งก็พุ่งเลยนะครับผมถ้ากระโดดสองครั้งก็พุ่งเนี่ยบางครั้งมันจะเด้งนะครับผมอ่าแล้วก็เก็บแมวมานะครับผมเป็น Skip Kitty นะครับผมเป็นตัวที่ห้านะครับผมแล้วก็ดราก้อนบอลลูกที่ห้านะครับผมจะอยู่บนเสาบนนี้นะครับผมก็กระโดดแล้วก็เก็บนะครับผมเป็นลูกที่ห้าเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็แมวตัวสุดท้ายนะครับผมจะอยู่บนสะพานนะครับผมใน map นะ แล้วก็ลงมานะครับผมแล้วก็วิ่งตามสะพานไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ขึ้นบนบันไดตรงนี้มานะครับผมแล้วก็จะเจอกับ อ่า dev คนสุดท้ายนะครับผมก็คุยไปนะครับผม <coughs> ซับไลออตนะครับก็โอเคเรียบร้อยพอคุยเสร็จเขาก็ให้เราแบบว่ากระโดดเหมือนเดิมนะครับผมบนแพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะมีดราก้อนบอลลูกหนึ่งก็คืออยู่ชั้นก่อนจะถึงสูงสุดนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยไปเก็บแมวก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าพอเรากระโดดขึ้นชั้นรองสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าต้องมากระโดดใหม่นะครับผมก็มาเก็บแมวก่อนตัวท้ายนะครับผม Evil Catty Evil Kitty อ่าเรียบร้อยนะครับผม quest อ่า Dev Cat เนี่ยเสร็จแล้วนะครับส่วนดราก้อนบอลนะครับผมก็อยู่ตรงชั้นรองสุดท้ายของตึกนี้นะครับผมเป็นตรงนี้นะครับ อ่าก็เก็บมานะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผมดราก้อนบอลทั้งหกลูกนะครับผมจะอยู่ใกล้ๆกับแมวทั้งหกตัวนะครับผมแต่มันจะมีดราก้อนบอลอีกลูกนึงที่มันจะแบบว่ายังไม่ครบนะครับผมให้เราเนี่ยเดินตามสะพานมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราวิ่งมาถึงสุดขอบสะพานนะครับผมตรงด้านขวาเนี่ยมันจะมีทางลงอยู่ให้เราอ่าลงมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นแบบว่าบนรั้วเหล็กตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินมาบนนี้นะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะครับผมให้เราลงไปจะมีแบบว่าอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างหลังกล่องตรงนี้นะครับผมก็เก็บมาเลยนะครับแค่นี้นะครับผมก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับดราก้อนบอลทั้งเจ็ดลูกแล้วก็แมวของเดฟทั้งหกตัวนะครับที่เหลือเราก็แค่แบบว่าไปไล่ฟาร์ม noob ใน map นะครับผมเพื่อให้ damage เนี่ยครบ ห้าร้อย เอ็ม นะครับผมเพื่อรับตัวพิเศษตอนเปิดเกมนะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับผมทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการ เอ เอฟ เค แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับผมพยายามหา noob ที่มันแบบว่าเป็นระดับ mythic นะครับผมหรือว่าแบบว่าตัวใหญ่ๆมีออร่าแบบนี้นะครับแล้วก็ตีมันจนกว่ามันตายแล้วก็ อะไรมันนะครับผมพอเราอะไร noob ได้แล้วนะครับผมมันจะทำการเสริม damage ให้เราอีกนะครับผมเป็นหกตัวนะครับผมทำให้เราเนี่ยเก็บ damage ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็พอหาทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผมก็มาไล่เก็บ noob ให้ครบนะครับผมแล้วก็เอ่อรอเกมเปิดในวันที่ สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมถ้าเกมเปิดจริงเนี่ยผมมาทำคอนเทนต์ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย